สวัสดี ตอนเช้าครับ เมื่อคืนเราก็อยู่ที่เดิมนะฮะ ที่กุยบุรี รีสอร์ทที่เดิม เพราะว่าติดใจห้อง แล้วก็เมื่อวาน บ่าย 2ไปดูช้างฮะ ที่จุดชมช้างที่ กุยบุรี เมื่อคืนกลับมาหมดแรงเลยฮะ ดูช้างขึ้นไปตั้งแต่บ่าย 2กลับลงมาอีกที 5 โมงเย็น พอดีวันนี้ต้องตื่นเช้าหน่อยครับ เพราะว่าอยากจะมาเห็นทะเล กุยบุรีตอนเช้า เพราะว่าเมื่อวานเราก็ไม่ได้เห็นทะเลแบบตอนเช้า นี่ฮะ ทะเลกุยบุรีตอนเช้า สวยครับ แล้วก็ลูกสาวเป็นอะไรไม่รู้ฮะ กลัวทะเล <laughs> อินดี้ทำไมไม่เล่นน้ำ อินดี้ทำไมไม่เล่นน้ำ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องว่าเดี๋ยวแม่ก็เล่นเนี่ย แปะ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 ย่ำเร็ว เดิมหนูนี่ไงเนี่ยเขาเรียกว่าเชลลูกเนี่ยลองมาจับดูซิว่าเชลเป็นยังไงเดินมาแม่หยิบให้ดูอ่ะลองจับดูสิ
นี่เรียกว่าอะไรอินดี้
อ่ะลองจับดูสิคะ
ให้
อ่ะจับดู
แม่มาเก็บ
ทำไมกลัวล่ะอินดี้
เกาะ หัว
แม่แกล้ง
เกาะอยู่ที่ไหล่เนี่ยเอาออกเร็ว ว้าย
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal.
นี่อินดี้ตอนนี้เรามาถึงหัวหินแล้ว โรงแรมชื่อว่าชมวิว นะฮะ กำลังเดินไปเล่น ชายหาดและสระน้ำ อินดี้เดินมาเดินนี้ มาเดินตรงนี้ลูก มาเดินข้างบนเดินตรงนั้นก็เดี๋ยวที่ดินเข้ารองเท้าอีก เรื่องเยอะอีก ไปเดินทางเดินเหมือนศาลเจ้าญี่ปุ่นน่ะ
Night
เสา
This is rare, and I wanna take you there.
โอ้ยยิ่งใหญ่เลย เอาดูสระน้ำ ว้าว ไหนดีว้าว ว้าว
ที่เขาเล่นน้ำกัน
ว้าวไหม ว้าวไหม
Never end. Never thought.
แล้วอินดี้เดินตรงนี้ จะเป็นทะเลลูก ดูทะเลลูก มีอาการทะเลแล้ว มีอาการกลัวทะเลแล้ว
อันนี้ก็จะเรียน
จะกลัวทะเลทำไม ลงไปดูทะเลก่อนเร็ว งั้นพ่อกับแม่ไปแล้วนะ
พ่อกับแม่ไป
พ่อกับแม่ไปดูทะเลนะ ไปพ่อกับแม่ไปดูทะเลนะ นี่อินดี้ มีม้าด้วย horse มีม้าด้วย ลื่นป่ะเนี่ย
เฮ้ยลื่นเปล่า
<laughs> อินดี้มี horse ด้วยนู่น เห็นป่ะ
ใช่ไหม
ไปดูไหม สาวไม่เล่นน้ำทะเลฮะ เด็กอะไรไม่เล่นน้ำทะเล มานี่เร็ว มานี่ แล้วพ่อจะพามาทะเลทำไมอ่ะ น่าเห็นเปล่าเขาว่ายน้ำกันน่ะ ไงอินดี้ไม่ต้องกลัวทะเล
เอาจับดูสิ
ตอนก่อนไม่เห็นกลัวเลย นั่งนั่ง นั่งชมทะเล ให้มีความสุข
ไหนลองเอามือจับสิลองเอามือจับ
ดีมี horse ด้วย horse
เอาป่ะถ่ายรูป
Somebody, I just wanna love you. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh.
เด็กคนนี้ชอบเล่นน้ำตอน6:30ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กคนอื่นไม่มีเล่นแล้วนะเนี่ย มีแต่หนูเล่นอยู่คนเดียวนี่ ฮะ ทะเลทำไมไม่เล่น เล่นทะเลไหม
ไม่เล่น
อ้าว กลับแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่10กลับบ้านแล้วจ้ากลับกรุงเทพแล้วนะครับ จากหัวหินเป็นอันเสร็จสิ้นทริปภาคใต้ของ BaldDaddy นะฮะ อ้าว อินดี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บายบายชิว
กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
ช่วยนะคะ
<laughs> บ๊ายบาย
บายบาย
ไปแล้วค่ะ กลับจากหัวหินกลับบ้านแล้วค่ะไว้
กลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามใหม่คลิปหน้านะคะ
นะคะ
ติดตามใหม่คลิปหน้านะคะ
ติดตาม BaldDaddy ในคลิปหน้านะคะ